เอาล่ะถ้าใครยังไม่ได้ดู part ก่อนหน้าก็อย่าลืมไปดู part ก่อนหน้าล่ะที่ลิงก์ตัว i มุมขวาบนได้เลยนะครับผมและถ้าพร้อมแล้วก็เตรียมน้ำเตรียมขนมให้พร้อมแล้วไปดูคลิปนี้กันเลยดีกว่า Let's go ในสมัยก่อนตอนที่พี่ผมบ๊อบเราเนี่ยยังเล่นยิมนาสติกอยู่ตัวของเขาคิดว่ามันน่าเบื่อมากๆฝึกฝนกิจวัตรเดิมๆทำอะไรซ้ำไปซ้ำมาตัวของเขาฝึกอยู่อย่างนั้นอยู่ในพื้นที่ที่มีความปลอดภัยและได้รับการดูแลตลอดเวลาและตัวของเขาก็ทำสิ่งนั้นไปเรื่อยๆซ้ำไปวนไปซ้ำไปวนไปแต่ในตอนที่ตัวของเขารู้สึกว่าชีวิตมันน่าเบื่อตัวของเขาก็ได้เจอกับคนคนนั้นเฮ้ยเฮ้ยนายยังสบายดีอยู่ปะเนี่ยตัวของนายไม่ได้เกี่ยวอะไรเลยแท้ๆแต่กลับโดนดึงมาแบบนี้เนี่ยน่าสงสารชะมัดแต่ก็นะฉันก็แอบตกใจเล็กๆนะที่ตัวของนายเนี่ยไม่วิ่งหนีไปตอนที่เราเริ่มสู้กับไอ้เจ้าพวกนั้นน่ะตัวของนายนี่มันแสบเอาเรื่องเลยนะเฮ้ยฟังอยู่ปะเนี่ยตัวของนายได้รับกระทบกระเทือนอะไรทางสมองปะเนี่ยเฮ้ยซึ่งพี่ผมบ๊อบเราเนี่ยก็คิดว่านั่นมันอะไรนะไอความรู้สึกตื่นเต้นที่ได้ทำท่าทางต่างๆเพื่อที่จะค้นหาสิ่งที่เป็นไปได้หรือเป็นไปไม่ได้ในการต่อสู้อันดุเดือดนี้ซึ่งในตอนนี้ตัวของพี่ผมบ๊อบเราเนี่ยก็ลุกขึ้นมาแล้วบอกว่าดูเหมือนว่าตัวของนายจะคุ้นชินกับไอการสู้แบบนี้ใช่ไหมตัวของนายสู้แบบนี้มาตลอดเลยเหรอตัวของพี่กอริลล่าเราเนี่ยก็บอกไปเลยว่าแน่นอนดิการต่อสู้น่ะมันคือชีวิตของฉันเลยล่ะและมันนานแล้วตั้งแต่พี่ผมบ๊อบได้ยินคำนั้นนานแล้วที่ตัวของเขาไม่รู้สึกเบื่อเลยพี่ผมบ๊อบต่อยตัวของซูโอไปแต่ซูโอเราก็หลบได้ตัวของซูโอเราก็ง้างหมัดเข้ามาพี่ผมบ๊อบเราเนี่ยคิดว่าตัวของมันจะต้องปล่อยหมัดขวาแน่นอนเพราะงั้นตั้งการ์ดเอาไว้เลยแต่ซูโอไม่ได้ใช้หมัดขวาตัวของเขาใช้ศอกข้างซ้ายแทงเข้าไปโอ้โหบอกเลยว่าโคตรรุนแรงแต่ทางพี่ผมบ๊อบเราก็ถอยหลังออกไปแล้วตัวของเขาก็ตีลังกาเข้ามาเตะใส่ตัวของซูโอและตัวของเขาก็ใช้ขานิดดึงตัวของซูโอลงไปและก็ถีบอัดเข้ามาแต่ตัวของซูโอเราก็เอนหลังโอ้โหบอกเลยว่าท่าสะพานโค้งและซูโอเราก็ใช้มือของเขาหมุนตัวของไอ้พี่ผมบ๊อบเราโอ้โหบอกเลยว่าหมุนกลางอากาศจังหวะนี้นี่คือหลังกระแทกโอ้โหบอกเลยว่าจุกจุกอ่ะแต่ก่อนส้นตีนจะกระเด็นเข้าที่หน้าตัวของพี่ผมบ๊อบเราก็กลิ้งออกไปโอ้โหบอกเลยว่าถ้าโดนนี่คือหน้าแหกแน่นอนทางตัวของพี่ผมบ๊อบเราก็กะว่าจะพุ่งเข้าไปสวนแต่ก็โดนต่อยอัดโอ้โหบอกเลยว่าหน้ายูโดนต่อยหน้ายูไม่พอโดนถีบเข้าไปที่กลางท้องโอ้โหบอกเลยว่าน้ำลายยืดแต่ถึงอย่างนั้นไอพี่ผมบ๊อบเรามันก็ยังไม่แพ้ตัวของเขาเนี่ยก็ยิ้มออกมาแล้วบอกว่านี่นะเป็นครั้งแรกเลยนะเพราะงั้นตัวของฉันจะลองทำแบบนี้ดูซึ่งตอนนี้ตัวของไอพี่ผมบ๊อบเรากระโดดแล้วก็ถีบเข้ามาโอ้โหบอกเลยว่าท่ายิมนาสติกจัดๆและตอนนี้ตัวของเขาก็รีบวิ่งเข้าไปใส่ตัวของซูโออย่างรวดเร็วแต่พอเขาต่อยเข้ามาตัวของซูโอเราก็หลบไปได้ทางตัวของซูโอเนี่ยก็เลยบอกกับตัวของพี่ผมบ๊อบไปว่าตัวของคุณเองไม่ใช่เหรอที่ควรจะเป็นคนสั่งสอนผมนะซัดหมัดเข้าไปโอ้โหบอกเลยว่าปังหามยาขอห้าบาทได้หรือไม่ ตัวของคุณน่ะมันเห็นแก่ตัวจนกระทั่งนาทีสุดท้ายเลยนะและการที่ตัวของเราจะสอนคนอื่นได้ตัวของคุณจะต้องมีส่วนร่วมกับความรู้สึกของเขาและคอยสนับสนุนตัวของพวกเขาจนกว่าเขาคนนั้นจะยืนด้วยลำแข้งของตัวเองได้แต่ว่าตัวของผมกลับไม่เห็นสิ่งสิ่งนั้นในตัวของคุณเลยนะเซมไปทางฝั่งของนิเรอีในตอนนี้ตัวของเขาเนี่ยก็จับไอ้นักเลงนี่เอาไว้ทางฝ่ายไอ้นักเลงนี่ก็จะต่อยเข้ามาแต่ตัวของเพื่อนๆเนี่ยไม่มีใครสามารถไปช่วยตัวของนิเรได้เลยและในตอนที่นิเรอีกำลังกัดฟันเพื่อที่จะรับแรงกระแทกจู่ๆก็มีเสียงเสียงหนึ่งพูดขึ้นมาว่าตัวของนายเองทำได้ดีเหมือนกันนะที่เรียนรู้ที่จะลืมตาเอาไว้น่ะซูมเข้าไปก้านคอยนักเลงโอ้โหบอกเลยว่าจระเข้ฟาดหางซึ่งในตอนนี้ตัวของซูโอเนี่ยก็ได้ยื่นมือมาหาตัวของเขาและบอกว่าตัวของนายทำได้ดีมากเลยนะที่ยืนหยัดได้ขนาดนี้ตัวของนิเรอีเรานี่น้ำตาไหลเลย ครับทางฝั่งของพี่ก้ามเราเนี่ยก็บอกไปเลยว่าแม้แม้ซูโอตัวของนายจะมาแย่งซีนตัวของพวกเราไปแบบนี้ไม่ได้นะเอาล่ะเพื่อนๆฉันคิดว่าตัวของเราเลิกเล่นกันได้แล้วมั้งเอาล่ะมาลุยกันเลยดีกว่าฟูเรนซึ่งของซูโอพอได้ยินแบบนั้นตัวของเขาเนี่ยก็ยิ้มไปและตัวของเขาก็หันไปมองทางฝั่งของซากุระและคิดว่าตอนนี้ก็ขึ้นอยู่กับตัวของพวกนายแล้วนะซากุระซึกิชิตะ ทางฝั่งซากุระในตอนนี้ตัวของเขาก็พุ่งเข้าไปที่ด้านข้างของไอ้กอริลล่าทางฝั่งไอ้กอริลล่าก็รู้ว่าซากุระจะเหยียบตีนของเขาตัวของเขาก็เลยชักตีนกลับมาแต่ว่าไม่ใช่ครับซากุระต่อยเข้าไปที่กลางท้องโอ้โหบอกเลยว่าจุกๆซึ่งตัวของไอ้กอริลล่าเนี่ยก็คิดไปเลยว่าเด็กคนนี้เหมือนกับพวกเขาเลยตัวของเขายังแข็งแกร่งขึ้นได้แม้จะอยู่ในสนามรบราวกับดอกไม้ที่เบ่งบานกลางท้องทุ่งใช่แล้วมันต้องเป็นแบบนี้มันถึงจะดีที่สุดตัวของฉันจะกลืนกินตัวของพวกแกทั้งคู่เลยและในตอนนี้ตัวของไอ้กอริลล่าเนี่ยก็มองไปหาตัวของซึกิชิตะและตัวของเขาก็คิดว่าไอ้เจ้าเปรตนั่นมันยังอยู่กับที่อยู่สินะตัวของมันใช้วงสวิงในการเหวี่ยงหมัดค่อนข้างกว้างถ้าเกิดตัวของฉันโดนเข้าไปหลายๆหมัดก็คงจะแย่เอาเรื่องอยู่เพราะงั้นตัวของฉันจะจัดการกับไอ้เด็กเปรตนั่นก่อนตัวของไอ้กอริลล่าก็ต่อยเข้าไปใส่ตัวของซากุระตัวซากุระเราก็หลบออกไปได้ซึ่งในจังหวะที่ตัวของซึกิชิตะกำลังมองดูอยู่ตัวของเขาก็ได้ยินประโยคประโยคนึงขึ้นมาว่าเฮ้ยซึกิชิตะตัวของนายคิดยังไงกับตัวของซากุระเหรอซึ่งคนถามเนี่ยก็คือตัวของรุ่นพี่เรานั่นเองแล้วดูหน้าไอ้ซึกิชิตะโอ้โหบอกเลยว่าโคตรแบบโคตรไม่ชอบขี้หน้าแม่งอะครับรุ่นพี่ซึ่งตัวของรุ่นพี่เนี่ยก็บอกไปนะว่าตัวของฉันน่ะไม่เคยเห็นนายแสดงความรู้สึกกับใครเลยนะแต่ถึงอย่างนั้นตัวของฉันกลับรู้สึกว่าตัวของนายช่วงนี้เนี่ยดู happy ขึ้นนะถึงตัวของนายจะมองตัวของซากุระเป็นคู่แข่งก็เถอะแต่ว่าฉันก็รู้สึกว่าในที่สุดตัวของนายก็สนใจคนอื่นสักทีเพราะตั้งแต่วันที่ตัวของเราเจอกันตัวของนายก็ยึดติดกับฉันมาตลอดตัวของนายน่ะมองหาแต่ตัวของฉันแต่ว่านะซึกิชิตะตัวของฉันไม่อยากกลายเป็นโลกทั้งใบของนายหรอกและตัวของรุ่นพี่เนี่ยกระถางกับซึกิชิตะไปว่าตัวของนายคิดว่าผู้คนน่ะจะเติบโตได้มากขึ้นด้วยการกินข้าวเพียงอย่างเดียวหรือเปล่า อ่าผมคิดว่าไม่นะรุ่นพี่ ซึ่งตัวของรุ่นพี่เนี่ยก็พูดไปอีกว่าใช่ไหมล่ะการกินผักอย่างเดียวหรือกินเนื้ออย่างเดียวมันไม่ได้ทำให้คนเติบโตขึ้นหรอกมนุษย์เราก็เหมือนกันผู้คนน่ะจำเป็นจะต้องได้รับอาหารมากมายเพื่อที่จะได้รับสารอาหารที่เพียงพอเพื่อให้เติบโตและแข็งแกร่งยิ่งขึ้นตัวของมนุษย์จะต้องได้พบปะกับผู้คนหลากหลายประเภทได้รับรู้ถึงเหตุผลที่เกิดขึ้นกับตัวของนายและปล่อยให้อิทธิพลมากมายของพวกเขาผสมประสานรวมกันเพื่อสร้างเป็นตัวของนายเองและพอตัวของนายเติบโตขึ้นตัวของนายก็จะแข็งแกร่งยิ่งขึ้นเหมือนกันมนุษย์ประกอบขึ้นด้วยอาหารที่ตัวของพวกเขาได้กินไปและผู้คนที่ตัวของเขาได้พบเจอเช่นเดียวกับชายที่ตัวของนายน่ะคิดว่าเขาเป็นคู่แข่งตัวของซากุระน่ะเติบโตและแข็งแกร่งขึ้นแล้วนะรู้ตัวไหมตัดกลับมาปัจจุบันในตอนนี้ตัวของซากุระเนี่ยก็โดนโอ้โหบอกเลยว่าโดนซัดยับยับซึ่งทางตัวของซึกิชิตะในตอนนี้ตัวของเขาเนี่ยก็ยังยืนนิ่งอยู่ทางตัวของซากุระเนี่ยก็สามารถหลบลูกเตะอันนี้ออกไปได้โอ้โหบอกเลยว่าใช้ท่าสะพานโค้งเหมือนกับไอซูโอเลยซึ่งในตอนที่ตัวของซากุระกำลังโดนไล่ต้อนพี่ผมยาวเราก็เข้ามาที่ด้านหลังตัวของพี่ผมยาวเวียงไปแต่ว่าตัวของไอ้กอริลลาก็หลบไปได้ในจังหวะนั้นตัวของไอ้กอริลลาก็จะสวนเข้าไปใส่ตัวของพี่ผมยาวเราแต่ทางตัวของพี่ผมยาวเราก็จับแขนของมันเอาไว้โอ้โหบอกเลยว่าจังหวะนี้นี่คือล็อกตายตัวของไอ้กอริลลาที่เห็นนี่ก็อึ้งไปเลยตัวของมันตั้งใจรับการโจมตีของเราอย่างนั้นเหรอแล้วพอไอ้กอริลลามองไปหาตัวของซากุระในตอนนี้ตัวของเขาก็ได้หายไปแล้วและในตอนนี้ตัวของซากุระก็โผล่เข้ามาทางฝั่งของซากุระในตอนนี้ก็ได้เหยียบตัวของพี่ผมยาวขึ้นไปแล้วก็ใช้เข่าอันนี้กระแทกหน้าออกมาไปแบบเต็มๆโอ้โหบอกเลยว่าจังหวะนี้นี่คือจมูกหักแน่นอน หลังจากโดนเข่าซากุระไปล่วงเลยฮะเรียบร้อยลงไปนอนกองกับพื้นตัวของซากุระในตอนนี้นี่คิดในใจไปเลยโอ้โหบอกเลยว่านี่มันไอความรู้สึกนี้มันราวกับว่าตัวของเรารู้ว่าตัวของซึกิชิตะจะเคลื่อนไหวยังไงตัวของเรารู้สึกเหมือนกับว่าเรามีอาวุธให้ได้ใช้มากขึ้นว่าแต่ซึกิชิตะจะรู้สึกแบบเดียวกับเราไหมนะแล้วพอทั้งคู่หันหน้ามาสบตากันโอ้โหบอกเลยว่าตามองตาใจมองใจทางฝั่งไออาหารปลานี่คือแบบว่าอ่าอ่าคือทางพี่ผมยาวเรานี่คูเลยแง่แง่คนหรือหมาไว้ชิบหายและในตอนนี้พี่นักกล้ามเราก็วิ่งมาหาตัวพวกเขาสองคนแล้วบอกว่าเฮ้ยตัวของพวกนายจัดการได้แล้วใช่ปะไอสองคนนี้นี่มันก็เขินกันแล้วก็ซึนเดเระหันหน้าหนีกันเฉยเลยตัวของซากุระก็บอกไปเลยว่าตัวของพวกเราชนะหมอนั่นแต่ก็ใช่ว่าตัวของพวกเราจะเป็นเพื่อนกันนะเว้ยแล้วซากุระก็หันมาบ่นพี่นักกล้ามว่าทำไมตัวของนายถึงออกจากพื้นที่ล่ะฮะซึ่งพี่นักกล้ามเราเนี่ยก็บอกไปด้วยสีหน้าเคร่งเครียดว่าตอนนี้น่ะมีข่าวร้ายแจ้งมาว่าตัวของพวกโนโรชิมันทะลุผ่านสวนสาธารณะมันแล้วพอทั้งคู่ได้ฟังนี่ทั้งคู่นี่ช็อกไปเลยชิบหายละตัดภาพไปทางสวนสาธารณะตอนนี้ตัวของเอนโดเนี่ยมันก็ได้มาที่นี่แล้ว ทางฝั่งของซากุระในตอนที่พวกเขากำลังคุยกันไอ้สองตัวนี้ก็วิ่งเข้ามาแต่พี่นักกล้ามเราก็จับตัวของพวกมันแล้วก็ทุ่มมันลงพื้นไปโอ้โหบอกเลยว่าโคตรดุทางพี่นักกล้ามเนี่ยก็บอกให้ทั้งสองคนรีบไปที่สวนสาธารณะซะเดี๋ยวตรงนี้พวกฉันจะจัดการเองซึ่งตัวของซากุระเนี่ยก็งงนะว่าตัวของเขากำลังพูดเรื่องอะไรตัวของพวกมันยังเหลือเป็นร้อยเลยนะแถมตัวของคนอื่นเองก็กำลังจะหมดแรงไปแล้วด้วยซึ่งตัวของพี่นักกล้ามเราเนี่ยก็บอกว่าฉันเข้าใจและทุกคนเองก็เข้าใจดีแต่อย่าห่วงไปเลยตัวของพวกเราจะไม่ยอมให้เกิดเรื่องซ้ำรอยเหมือนกับตอนที่สู้กับไอ้พวกกระดูกงูอีกแล้วพอตัวของซากุระได้ฟังแบบนั้นตัวของเขาก็มีความมั่นใจมากขึ้นและตอนนี้พี่นักกล้ามเราก็รีบผลักให้สองคนนี้เนี่ยรีบไปซะเพราะว่าถ้าเกิดตัวของพวกนายไม่ไปแล้วก็ตัวของพวกมันจะทำลายเมืองเลยนะแต่แล้วไอ้กอริลล่ามันก็ลุกขึ้นมาแล้วบอกว่าเฮ้เฮ้จะรีบไปไหนล่ะรอก่อนสิตัวของฉันยังไม่ได้แพ้ตัวของพวกนายเลยสักกันนิดเดียวนะไอ้สามคนนี้นี่อึ้งไปเลยชิบหายมึงยังไม่ล่วงอีกเหรอเนี่ยทางซากุระนี่อุทานขึ้นมาเลยตัวของมึงนี่ไม่ตายง่ายๆเลยนะไอ้เวรเอ้ยตัดภาพไปทางสวนสาธารณะในตอนนี้ทางฝั่งรุ่นพี่แว่นเราหน้าจุ่มดินโอ้โหบอกเลยว่าแทบจะเป็นหนึ่งเดียวกับจุลินทรีย์และนอกจากพี่แว่นเราแล้วก็ยังมีตัวของพี่ฮูดเราที่โดนกระทืบโอ้โหบอกเลยว่าแทบจะจมดินซึ่งสภาพของฟูเรนในตอนนี้ตัวของพวกเขาเนี่ยก็ได้พ่ายแพ้ไปแล้วในพื้นที่สวนสาธารณะทางฝั่งของเอนโดเนี่ยก็บอกไปเลยว่าเอาละเอาละถึงเวลาที่จะต้องเข้าสู่ main event แล้วสิ ตัดภาพไปทางสะพานอีกฝั่งหนึ่งที่ตัวของรุ่นพี่ปีสามกำลังคุมอยู่ต้องบอกเลยว่าจัดการไอ้โลนนี่ไปได้แบบง่ายๆชิวๆแต่ในตอนที่ตัวของเขาจัดการได้ก็มีคนมาส่งข่าวว่าเฮ้ยมีข่าวร้ายว่ะและข่าวร้ายที่ว่าก็คือตัวของพวกมันน่ะผ่านสวนสาธารณะมาได้แล้วทุกคนนี่แบบอึ้งกิมจิโอ้โหบอกเลยว่ามีกิมจิให้กินป่ะซึ่งตัวของรุ่นพี่เราเนี่ยก็รู้ได้เลยว่าตัวของพวกมันจะต้องอยู่ที่สวนสาธารณะแน่ๆซึ่งรุ่นพี่เนี่ยก็ฝากให้ตัวของเพื่อนๆเนี่ยช่วยดูแลที่นี่ทีตัวของฉันจะไปที่สวนสาธารณะซึ่งตัวของเพื่อนๆเนี่ยก็บอกไปเลยว่าเอาละพวกเราเลิกเล่นกันดีกว่าทางฝั่งอาเจซึบากิตอนนี้นี่ก็คือตึงมือเอาเรื่องเลยโอ้โหบอกเลยว่าซัดกันนัวๆเพียๆกันไปเลยทีเดียวและตอนนี้ตัวของพวกเขาเนี่ยก็โดนไล่ต้อนกันมาโอ้โหบอกเลยว่าหลังชนหลังตัวของพี่ฝาแฝดเราเนี่ยก็ถามกับอาเจซึบากิไปว่าตัวของพวกเราจะส่งคนไปช่วยที่สวนสาธารณะไหมตัวของอาเจซึบากิก็ตอบไปเลยว่าถ้าเกิดเราส่งคนไปตอนนี้แล้วก็ตัวของพวกมันก็จะฝ่าแนวล้อมของเราไปได้ซึ่งเอาจริงๆตัวของอาเจซึบากิเนี่ยก็ไม่คิดว่าคนที่สวนสาธารณะจะแพ้เร็วขนาดนี้อ่ะตัดภาพไปทางฝั่งรุ่นพี่ปีสองกันบ้างโอ้โหบอกเลยว่าสะบักสะบองทุกคนโดยเฉพาะรุ่นพี่เทสดีของเรานี่คือโอ้โหหอบแหกแหกโอ้โหกูเกือบตายทางไอเด็กอีโมนี่มันก็บ่นเลยว่าตัวของฉันอยากเจอพวกรุ่นพี่ปีสามอ่ะไม่อยากมาสู้กับน้องๆปีสองกันนะเพราะว่ามันโคตรน่าเบื่อเลยมันน่าเบื่อชิบหายส่วนทางฝั่งของพวกซากุระตอนนี้ก็ตึงเครียดพอๆกันเพราะว่าตัวของซากุระกับซึกิชิตะเนี่ยก็ไม่สามารถไปช่วยที่ไหนได้เลย และยิ่งรู้ว่าสวนสาธารณะในตอนนี้เนี่ยแพ้ไปแล้วก็ยิ่งทำให้ขวัญกำลังใจของพวกเราเนี่ยมันยิ่งแตกสลายขึ้นไปอีกซึ่งทั้งเมืองในตอนนี้เนี่ยกำลังตกอยู่ในความหวาดกลัวเพราะเราเองก็ไม่รู้ว่าจะมีภัยคุกคามใหม่ที่จะเข้ามาอีกไหมหรือว่ามันจะมีศัตรูบุกเข้ามาอีกหรือเปล่าซึ่งโซโอในตอนนี้ก็คิดว่าทุกๆคนเนี่ยไม่มีใครสามารถตั้งสมาธิกับการต่อสู้ได้เลยยังไม่ทันจะคิดจบโอ้โหบอกเลยว่าอันไซโดนต่อยเข้าไปหนึ่งหมัดเต็มๆโดนต่อยไม่พอยังจะโดนกระทืบซ้ำอีกตัวของคิริวก็เลยเข้ามาถีบไอ้นักเลงนั้นออกไปโอ้โหบอกเลยว่าช่วยชีวิตแต่พอดูสถานการณ์โดยรวมในตอนนี้แล้วโอ้โหบอกเลยว่าทางฝั่งฟูรินเป็นฝ่ายเสียเปรียบชัดๆซึ่งทางฝั่งนี้เรอีที่ดูอยู่ตัวของเขาก็คิดว่าตัวของเราควรจะชนะแล้วสิทั้งที่ตัวของพวกเรามากันได้ไกลขนาดนี้สู้กันมาขนาดนี้แต่ทำไมตัวของพวกมันถึงยังไม่หมดสักทีในตอนที่ตัวของนิเรอีเนี่ยไปช่วยตัวของเพื่อนขึ้นมาตัวของเขาก็ได้เจอกับศัตรูมากมายที่ผุดขึ้นมาที่ด้านหลังของเขาทางฝั่งซากุระในตอนนี้ตัวของเขาก็โฟกัสหลุดหันไปมองทางอื่นแล้วตัวของเขาก็โดนต่อยเข้าไปแบบเต็มแรงโอ้โหบอกเลยว่าหมัดนี้นี่นาอยู่และนอกจากซากุระจะโดนและทางซึกิชิตะเองก็โดนซัดเข้าไปเหมือนกับโอ้โหบอกเลยว่าล่วงพื้นเฮ้ยเฮ้ยเกิดอะไรขึ้นกับตัวของพวกแกวะฮะตัวของพวกแกควรจะห่วงชีวิตของตัวเองมากกว่าห่วงชีวิตคนอื่นเซเพราะว่าอีกไม่นานตัวของพวกเราที่อยู่ที่นี่ก็จะทำลายเมืองนี้เหมือนกับที่ตัวของพวกเราชนะที่สวนสาธารณะนั่นแหละและตัวของพวกแกเองก็ไม่สามารถขวางตัวของพวกเราเอาไว้ได้แล้วมันจบแล้วล่ะไอ้พวกเด็กน้อยเอ๋ยแต่ตัวของซากุระในตอนนี้ตัวของเขาเนี่ยก็ขำขึ้นมาแล้วบอกว่าเฮ้อไอ้เวรนั่นนะมันไม่ได้ทำให้ฉันกลัวเลยนะและในตอนนี้ตัวของไอ้กอริลล่าเนี่ยมันก็หันไปมองทางอื่นทางฝั่งของลูกน้องอาเจซึบากิตอนนี้ต่อว่าเขาเนี่ยก็โดนไล่ต้อนกันแบบเต็มที่และในตอนที่พวกเขาพลาดท่ากำลังจะโดนไอ้กลุ่มกระดูกงูฟาดไม้ลงมาแต่ตัวของซูซูริก็มาจับไม้อันนี้เอาไว้และนอกจากซูซูริแล้วก็ยังมีตัวของอาเฮียคันจิมาอีกด้วยโอ้โหบอกเลยว่าอย่างเท่และนอกจากสองคนนี้ผู้ชายคนนี้เองก็เดินเข้ามาในสนามรบแล้วโอ้โอขอโทษที่มาช้านะพอดีว่าหลงทางนิดหน่อยก่อนจะมาถึงนะอ้าวอ้าวดูเหมือนว่าเหล่าฮีโร่จะได้เวลาช่วยโลกแล้วใช่ไหมล่ะซากุระ ทางฝั่งอาเจซึบากินี่งงเลยเดี๋ยวเดี๋ยวซูซูริมึงมาได้ยังไงวะนะไอทางกลุ่มกระดูกงูนี่ก็งงเหมือนกันเดี๋ยวเดี๋ยวมึงเป็นใครเนี่ยมึงมาได้ยังไงเนี่ยตัวพี่แกก็เลยถีบไซไปหนึ่งทีแต่ซูซูริก็กระโดดออกมาได้ซึ่งตัวของซูซูริเนี่ยก็บอกว่าประมาณหนึ่งสัปดาห์ที่แล้วมีคนคนหนึ่งมาหาตัวของพวกเราและตัวของเขาก็บอกว่าอ่ะเรื่องราวย้อนกลับไปก่อนหน้านี้นิดหนึ่งในตอนตัวของพี่ผมดำเราเนี่ยกำลังแจกน้ำอยู่จู่ๆก็มีใครบางคนเดินเข้ามา ซึ่งเขาคนนี้ก็ไม่ใช่ใครแต่เป็นตัวของซากุระเรานั่นเองโอ้โหไออาหารปลามาทำอะไรที่นี่วะเนี่ยซึ่งตัวของซากุระมาด้วยสีหน้าที่เคร่งขรึมมากๆโอ้โหบอกเลยว่าเครียดจัดๆไอพวกลูกน้องนี่งงเลยเดี๋ยวนะฟูรินมาทำอะไรที่นี่วะหรือว่ามันจะมาหาเรื่องพวกเราวะเฮ้ยแต่ว่าทุกคนเนี่ยก็รู้นะว่าตอนนี้ตัวของฟูรินไม่ใช่ศัตรูของตัวของพวกเขาแล้วซึ่งตอนนี้ตัวของน้องเอ็กโทเวิร์ดก็เข้ามาหาตัวของเขาเลยแล้วถามว่าตัวของคุณมาทำอะไรที่นี่หรอว่าแต่ตัวของอุเมจังอยู่ไหนอะแล้วอุเมจังไม่มาหรออุเมจังเป็นยังไงบ้างสบายดีหรือเปล่าเอ้ยอยากเจออุเมจังจังเลยโอ้ยเหี้ยมึงดีดมาจากไหนเนี่ยชิบหายมึงแดกยามาปะเนี่ยตัวของพี่หัวดำเราก็เลยต้องเข้ามาบอกเลยว่าโชจิอย่าไปถามคำถามเขารวดเดียวแบบนั้นสิตัวเขาตอบไม่ได้หมดหรอกนะซึ่งพี่ผมดำเราเนี่ยก็บอกกับตัวของซากุระว่าตัวของเราไปคุยที่อื่นกันดีกว่าที่นี่มันค่อนข้างจะเสียงดังนะไปไปที่เงียบๆกันและตอนนี้ตัวของพวกเขาเนี่ยก็ขึ้นมาที่ดาดฟ้ากันแล้วตัวของพี่ผมดำเราเนี่ยก็พูดขึ้นมาเลยว่ามันนานขนาดไหนแล้วนะที่ตัวของพวกเราไม่ได้เจอกันน่ะอ้าวนี่ดื่มน้ำหน่อยวันนี้อากาศมันร้อนๆน่ะนะซึ่งตัวของซากุระเนี่ยพยายามเปิดน้ำทำไมมันเปิดไม่ออกวะคือเฮ้ยชิบหายมันแน่นเกินซึ่งตัวของพี่ผมดำเรานี่บอกว่าเออใจเย็นๆเดี๋ยวเดี๋ยวกูเปิดให้เดี๋ยวกูเปิดให้ซึ่งผมไม่แน่ใจว่าที่ไทยเนี่ยมีขายหรือเปล่าแต่ที่ญี่ปุ่นเนี่ยมันเรียกว่าลามูเนะเนาะซึ่งวิธีการกินเนี่ยคือเราต้องกดตัวของฝาให้ลูกแก้วเนี่ยมันกระโดดลงไปให้กลายเป็นน้ำซ่าๆตัวของซากุระเนี่ยก็ถามตัวของพี่ผมดำไปเลยว่าตัวของนายน่ะไปตัดผมมาเหรอซึ่งพี่ผมดำเราก็ตอบว่าใช่การที่ฉันตัดผมไปก็เหมือนกับการตัดเชือกที่มันคอยผูกมัดฉันนั่นแหละและพี่ผมดำเราก็ถามกับตัวของซากุระว่าว่าแต่นายมาที่นี่มีธุระอะไรหรือเปล่าตัวของซากุระเนี่ยก็บอกไปเลยว่าต่อจากนี้จะมีการต่อสู้ครั้งใหญ่เกิดขึ้นน่ะและถ้าเกิดตัวของเราแพ้แล้วก็เมืองฟูรินก็จะถูกทำลายตัวของฉันอยากจะปกป้องเมืองให้ได้ถึงแม้ว่าตัวของพวกเราจะวางแผนกันภัยคุกคามนี้เอาไว้แล้วแต่ว่าอะไรอะไรมันก็ไม่แน่นอนแหละนะและถ้าเกิดตัวของพวกเราแพ้แล้วก็ตัวของฉันก็อยากจะให้ตัวของพวกนายมาช่วยเราหน่อยซึ่งสีหน้าของซากุระที่พูดไปเนี่ยตัวของเขาก็มีความจริงจังมากๆตัวของพี่ผมดำเราที่ได้เห็นแบบนั้นตัวของเขานี่ก็หลุดขำออกมาเลยเฮ้ยเดี๋ยวก่อนมึงขำหาอะไรวะเฮ้ยซึ่งตัวของพี่ผมดำเราเนี่ยก็บอกว่าเปล่าฉันไม่ได้ขำอะไรตัวของฉันก็แค่มีความสุขแค่นั้นเองนายรู้ไหมตั้งแต่วันนั้นน่ะทุกๆอย่างที่ฉันได้มองเห็นมันก็ดูดีขึ้นมากเลยแล้วก็ท้องฟ้าวันนี้ก็สวยเหมือนเดิมเลยนะในตอนนี้ตัวของพี่ผมดำเราวิ่งเข้ามาเตะใส่กอริลลาตัวกอริลลามันก็กระโดดลอยหลังออกไปต้องบอกเลยว่าสีหน้าของไอพี่กอริลลานี่คือยิ้มแฉ่งโอ้โหบอกเลยว่ามีความสุขได้ตีกับคนใหม่ละตัวของซากุระเนี่ยก็บอกกับตัวของพี่ผมดำไปว่าโทเกนตัวของฉันฝากที่นี่ได้หรือเปล่าพอดีตัวของฉันมีที่ที่ต้องไปน่ะพอดีว่าตัวของพวกมันบุกผ่านสวนสาธารณะมาได้แล้วตัวของฉันก็เลยต้องไปเสริมทัพหน่อยตัวของทางพี่ผมดำเราก็แบบว่าอ๋อได้สิเดี๋ยวฉันดูให้ตัวของซากุระเนี่ยก็แบบว่าอ๋อขอบคุณมากนะแล้วก็ขอโทษด้วยเอาล่ะไปเถอะสกิชิตะซึ่งตัวของพี่ผมดำเราเนี่ยก็บอกว่าตัวของนายน่ะไม่ต้องขอบคุณก็ได้นะตัวของฉันแค่อยากจะจ่ายหนี้คืนให้กับตัวของนายก็แค่นั้นตัวของซากุระในตอนนี้ก็วิ่งผ่านตัวของเขาไปแล้วบอกว่าตัวของนายไม่เคยติดหนี้มาตั้งแต่แรกแล้วนะ และก่อนจะไปตัวของซากุระก็บอกว่าถ้าเป็นไปได้ตัวของฉันก็อยากให้นายช่วยดูเพื่อนๆฉันด้วยนะ ตัวของพี่ผมดำเนี่ยก็บอกว่าไม่ต้องห่วงตัวของพวกฉันอยู่ในทุกที่เลย ในตอนนี้ไอ้พวกนักเลงนี่ก็คือแบบเฮ้ยอะไรของไอ้เด็กนั่นวะน่ะทำไมมันมาอยู่ที่นี่วะแล้วมันเป็นใครวะเนี่ย ตัวของน้อง extrovert ก็บอกว่าสวัสดีสวัสดี ตัวของฉันคือผู้นำของชิชิโทเรน มีชื่อว่าโชจิโทมิยามะ เราน่ะเป็นเพื่อนที่ดีกับตัวของฟูรินมากเลยนะ พวกนายรู้หรือเปล่า
In paradise, yeah, I kinda like it. In paradise, yeah, why can't I see your face? You feel the same way, why don't you say my name? Yeah, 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 yeah. In paradise, yeah, I kinda like it. In paradise, yeah, why can't I see your face? You feel the same way, why don't you come?